ถ้าคุยเรื่องงานก็ไม่ถึงหนึ่งปีครับ ก็เราก็ต้องให้เกียรติคนเดิมนะฮะในการที่ให้เขาได้ใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นะฮะหลังจากนั้นเราก็คุยกันเรื่องอื่นสัพเพเหระแล้วก็มาคุยกันจริงๆว่าเออเราจะไปกันทางทิศทางไหน เพราะเราเองเป็นคนไทยทั้งคู่แล้วก็ถือ beauty pageant ที่คนค่อนข้างนิยมโดยว่า Miss Universe ต้องยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งแต่เราจะ support อะไรได้ เพราะว่าอย่างคุณแอนก็จะมีความรู้สึกเวทีมันต้องใหญ่กว่าเราเยอะ เราก็พยายามจะนำเสนอว่าส่วนไหนที่คุณแอนยังขาด เราจะ absorb ให้เท่าที่เราจะมีความสามารถ
จริงๆ ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ แต่ว่าทีมที่นิวยอร์ก ทีมที่เม็กซิโกช่วยกันดู นะคะ มันเป็นคำว่า capacity มันคือคุณสมบัติ ทั้งในเรื่องของตัวประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของตัว financial นะคะ capacity ก็คือว่าความพร้อมทางด้านการเงิน ความพร้อมทางด้าน networking เมื่อสักครู่นี้คือดูบนเวทีเห็นไหมคะ โฆษณาพร้อม ลูกค้าพร้อม เวทีพร้อม สถานที่พร้อม เจ้าภาพภูเก็ตพร้อม พร้อมทุกอย่างภายในเวลาหนึ่งวัน หลังจากประกาศเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ไม่ให้เขาไม่ให้บอส จะให้ใครคะ
อันนี้คืออันนี้คือ perfect
มันคือความพร้อม
อันนี้ความ perfect ของพี่ณวัฒน์ใช่ไหมคะ
มันคือความพร้อม ของคนที่จะรับงานของแต่ละประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะ